ค่ะเกตสลันรัตน์สิริอัครเดชโชตินะคะ เกตนะคะเคยทำงานประจำมาก่อน แล้วก็ทำให้เกตนะคะมีรายได้นะคะไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายแล้วทำให้เกตนะคะมาเห็นคอร์สหนึ่งก็คือคอร์สราคา 89 บาทนะคะ เรียนกับอาจารย์ออฟIT Expert นะคะ ซึ่งเกตนะคะก็ได้ ความรู้กับอาจารย์นะคะ กับอาจารย์ออฟ IT Expert นะคะเป็นหนึ่งเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ content marketing นะคะ แล้วก็ 30 คำทรงพลังนะคะ แล้วก็การปรับเพจ Facebook ยังไงนะคะ ให้เพจ Facebook เรา ปังแล้วก็รับทรัพย์นะคะ แล้วก็3นะคะ ก็จะเป็น พวก คอนเทนต์ ต่างๆนะคะ ที่เราโพสต์ในเพจนะคะ เพื่อที่จะให้คนนะคะเข้ามาติดตามหรือสนใจมากขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะท่านไหนนะคะที่อยากจะเรียน คอร์สราคา 89 บาทนะคะ คุ้มมากกับอาจารย์ออฟนะคะ ก็ทัก เก็ตเข้ามาได้นะคะที่ inbox ข้างล่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ